เราจะไม่ทำ YouTube แล้วนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ <coughs> วันนี้ มีเรื่อง มาบอก เยอะแยะเลยนะครับ เรื่องแรกนะครับ จะประกาศว่า เรา ที่บอกว่า เราจะไม่ทำ YouTube แล้วนะครับ อันนี้คือไม่ใช่นะครับไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่นะครับ แล้วก็มีเรื่องอื่นมาบอกด้วย คือ เราจะลงคลิปทั้งหมด 3 วัน แล้วคลิป 3 วันนี้ จะลงติดกัน เราจะไม่ได้ลงคลิปเหมือนแต่ก่อนเหมือนแต่ว่า อังคารพฤหัส เสาร์อะไรอย่างนี้เราจะไม่ได้ลงแบบแยกๆกันแล้วนะครับ เราจะลง 3 วันติดๆกันเลยนะครับ ก็น่าจะชื่นชอบกันนะครับ ซึ่งวันที่เราจะลงเนี่ยก็คือวันพุธ วันพฤหัส แล้วก็วันศุกร์นั่นเองนะครับ ส่วนวันเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคาร เราไม่ลง YouTube นะครับ ทั้งหมด 4 วันนะคะ นอกจากเราจะมีเรื่องที่จะมาแจ้งนะครับ เราถึงจะลงคลิปนะครับ ด่วนๆเลยนะครับ ก็ มีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่ตอนนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ สำคัญสุดๆสำคัญ เวอร์เลยนะครับอลังการมากๆคือช่องเราได้ บอกไปแล้วว่าเรามี EP 2 ของ ต้นไม้เลื้อยแน่นอนใช่ไหมครับ เรามี EP 2 ของต้นไม้เลื้อยเราจะอัปเดตไป ต่อใช่ไหมครับ แล้วทำไมมันถึงหยุดนานขนาดนี้ทำไมถึงไม่ลงทำไมถึงลงนักข่าว EP 1 EP 2 แล้วทำไมไม่เห็นลง ต้นไม้ เลื้อย EP 2 ล่ะครับ ก็คือ นะครับต้นไม้เลื้อยเนี่ย ตายนะฮะ มาฟังอีกรอบนะคะ ต้นไม้เลื้อยตายนะครับ
ต้นไม้เลื้อยตายนะครับ
ก็คือตายจริงๆ ก็เลยไม่ได้ทำ EP 2 แล้วก็ไม่ได้ทำคลิปออกมาบอกนะครับ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวรอประกาศอีกทีเลยนะครับ ทีเดียวเลยใน รายการออกอากาศนะครับ ไม่ต้องมาแยกคลิปนะครับ แล้วก็ รายการใหม่ของเรา นี่ก็คือ รายการนักข่าว เป็นคนตลก หรือว่านักข่าวพูดผิดแล้วมันฮามากๆเลยใช่ไหมครับ มันฮามากๆเลยฮาจนหยุดคำไม่ได้นะครับ แต่ว่ามีคน พิมพ์มาว่า EP 2ไม่ค่อยตลกเหมือน EP 1 เนาะ ก็พยายามจะหาอันที่ตลกมาแล้วนะครับ แต่ก็เขาก็ มันก็มีแค่นี้นะครับ แล้วเดี๋ยวรอดูติดตามไปเรื่อยๆฮะ EP 3 EP 4 มีแน่นอนนะครับ แต่แค่ว่า ถ้าเราหาไม่เจอจริงๆ เราก็จะไม่ได้ลงนะครับ ก็ขอบอกไว้ เลยนะครับว่า นักข่าวรายการนักข่าวเป็นคนตลกเนี่ย เราจะทำไปเรื่อยๆเลยนะครับ จนถึงเราหาไม่ได้มันหมดอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ประกาศอีกรอบนะครับ พุธ พฤหัสศุกร์ลงคลิปแค่3วันนี้ติดๆกันเลยนะครับ ส่วนเสาร์ อาทิตย์ จันทร์อังคาร ทั้งหมด4วันเราจะไม่ได้ลงคลิปนะครับ นอกจากจะเป็นคลิปด่วนที่เราจะต้องประกาศ ออกอากาศ จริงๆครับ ก็ตอนนี้พอสมควรเวลากับเวลาแล้วนะครับ ตอนนี้ ผู้ติดตามช่องของเรามีทั้งหมด13คนแล้วนะครับ ดีใจมากๆเลยนะครับ ผ่าน10คนมาแล้วนะครับ ตอนแรกก็ว่าน่าจะหยุดอยู่ที่7ที่8คน ทีนี้มาเด้งมา13แล้ว โอ้ย ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ยังไงก็ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะ อย่าเพิ่งไปกันก่อนนะครับ สำหรับวันนี้พอแก่สมควรเวลาแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแน่นอนครับ แต่ว่าจะบอกไว้เลยว่าคลิปนี้เป็นคลิปออกอากาศวันเสาร์ นะครับ บางอาทิตย์ก็ บางอาทิตย์ก็มี บางอาทิตย์ก็ไม่มีนะครับ พุธพฤหัสศุกร์นะครับ จะเห็นว่าเราจะลงตอนเย็นหมดเลยใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราจะลงตอนเย็นหมดเลยครับ ใช่ครับ และมีวันเดียวที่เราจะลงตอนเช้าๆ น่าจะบ่ายโมงบ่ายสองนะครับ รอดูครับ คลิปที่เราจะลงบ่ายโมงบ่ายสองก็คือวันเสาร์นั่นเองนะครับ ตอนนี้พอสมควรเวลาแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับ